โอ้
เพื่อยิง
เฮ้ย
ใช่ใช่ละ
เฮ้ย เหี้ยมันยิงหัว
ฟุกฟุก
ผมไม่ฟุกหรอกจะเป็นเจเจ
มึงว่าไงนะมิก
เรียนแค่เรียนเรียน
ฮะ ชนะกันเหรออุ้ยชนะกันเหรอ
อะไร ชนะเลยแล้วสองดาวแล้ว
มิกแบกแบกแบกมิกแล้วเองต้องแบกเราไหมมิก
โอ้ห้าสอง ไอ้เหี้ยถึงว่าปวดหัวละ แต่ไม่ได้ถึง
เราที่ป้ายโอวัดกันที่ความโอ
<laughs> ไปคุยกับพ่อดิ
ความโอชนะทุกสิ่ง เป็นเป็นโอ
งั้นก็งั้นไปว่าพ่อกูเล่น Free Fire เก่งกว่ามึงใช่ไหม
โอเค
ไอ้เหี้ยโอ้ มันไป
รวมชะโอ
โคตรโง่เลยว่ะ
ชะโอ
ให้มันซ้ำศพมันซ้ำศพมัน
มาทิ้งเรานะ
ชะโอ
ซ้ำศพ
รวมชะโอรวมชะโอ
โอ้
รวมชะโอยัง
วันนี้เราจะมากินโอวัลติน
ให้ขี้เกียจ
วันนี้เราขี้เกียจมากเลย
นี่ไงต้นปลามีแสง
เอาละนะพี่ซีบีเก
วันนี้เราปวดขามากเลย
แล้วก็อยู่กับคุณมิกนายใจเย็น
อยากเล่นน้ำไว้พี่อะ
เออว่ะอยากกินน้ำ
เราเห็นขาพี่ไอ้
เชี่ยแล้วไงกูเล่นสไนไม่เป็นด้วย
เราเราเราเล่นไม่ไม่เป็นหรอก
ปืนอื่นมึงเล่นไม่เป็นหรอกอุ่นเกมก็เล่นไม่เป็น
หมายความว่าไง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อย่าเล่นมัน
เจ๊หนูเล่นเป็นจัดเลย
อย่าเล่นมัน
สไนกูเล่นไม่เป็น
โอ้โห
โอ้ย
ออกเลยครับกดออกเลย
อืม
กดออกเลยครับ ใครยังไม่ได้ แดงแล้ว น้องป่า
โอ้ยเชี่ยแม่งกูเล่นโง่เลย
ตัวมัน
หมดมาซัวแล้ว อ้าวไอ้นี่ โว้เล่นคนโง่เลย อ้าวไอ้เชี่ยแม่ง มิก มึงเอาจริงเลยมิกเอาจริงเลย
อ่าบอกกูนะ
มันซ้อมศพว่ะอ้าว
บอก เชียร์เนี่ย
โอ้ยกูสรุปกูได้เซอร์อีเกิล
อะไรไม่ใช่ล่ะวัดกัน
เดี๋ยวแม่งแม่งโผล่มามึงตายเลยมิก
ผมว่ามันได้เลยนี่ นี่แบบนี่สาม พี่โอ
ไอ้อะ
พี่โอ
พี่โอกา
โอ้คุณเสร็จแล้วนะครับ
เฉียแล้ววะ
คุณก็
เย้มิก
ไม่อย่า
เก
เยสว่ามิกเยสว่าเยส
อย่า
อย่านะ
อย่าแต่ยังไม่แตะ
อย่าคือคำปฏิเสธ
แต่ อีกคำก็คือ
อืมตอนนี้กลายเป็นหนึ่งรุมสองแล้ว
อย่าล้างอุ้ย
เชี่ย แล้วปืนสองอันนี้กูเล่นไม่เป็นด้วยไงมิก
คืออย่าล้าง
โคตรไก่
เอ็งบีบใช่ไหมมันระเบิดเลย
โอ้โห
เพราะฉัน
น้ำเลือดเต็มในนี่เลย
ทำไมกู
ว่ามันไม่ใช่เลือดอะ
มันคือ
โอเค
โดจิน ติ้ง
มาเป็น
ทำไม
อุ่นอุ่นมันเคยดูอะไร
อนิเมะ
เรื่อง ทาสแห่งยักษ์
แล้วมึงจะวางดักไว้ทำไมวะ
อุ่นมันลองบีบมันก็จะบีบใส่หน้า
ไม่
แอนนาเพื่อนเลย
ศัตรูใจแข็งมากครับ แม้เพื่อนร่วมทีมมันจะออกไปแล้ว
ศัตรูยังไม่ถามเลย
ไม่ออก
ก็ตายนี่ตาย
อ๋อมันไม่ได้ออก กูไม่ทันพูดอะไรเลย
แค่ความเออ เออดีตา เรา โอเค
กู โบ๊ทโลตัสเว้ย
อะไร
ผมมีผมมีโทก้อนถาวรครับ
กูโบ๊ทโลตัสเว้ย
อะไรวะไอ้นี่บ่นอะไรข้างๆกูเนี่ย โอ้ยมีมึงวางดักกูทำไม โอ้เชี่ยนี่มันประเด็นดราม่าว่ะ
อ๋อ
กูไม่ปั่นจักรยานไปดู
ตัวยาวทำไม
กูลองบีบดิ
อ๋อน้ำแตกไอ้เหี้ยน้ำแตก น้ำแดงด้วย เต็มแขนกูเลย
อยากบีบเอง
มึงวอยก็บีบดิ
เลี้ยวเลี้ยว
เกียร์ไม่เล่นแล้วเนี่ย
อืม เปรี้ยวอ่ะ เฮียแม่ง น้ำแตกใส่แขนกูไอ้เหี้ยน้ำแดงด้วย
เอออุ่นจะเสือ